สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวเกษตร วันนี้แม่อ้อยจะพาเพื่อนๆมาทำวิธีป้องกันกำจัดมดแมลงศัตรูพืช ที่สำคัญวิธีนี้ยังช่วยป้องกันปัญหาเชื้อราในดินได้อีกด้วย มาดูต้นไม้ในกระถางพวกนี้ของแม่อ้อย สังเกตดีๆ ไม่มีมดแมลงศัตรูพืชมารบกวนเลย หากเพื่อนๆชาวเกษตรท่านใดกำลังประสบกับปัญหา ไม่ว่าจะเป็นมดแมลงศัตรูพืชมารบกวน หรือต้นไม้เกิดเชื้อรา โดยเฉพาะการปลูกพืชในกระถาง ถือเป็นปัญหาที่พบบ่อย รู้หรือไม่ สารส้ม นอกจากจะใช้แกว่งให้น้ำหายขุ่นแล้ว คนโบราณใช้ดับกลิ่นตัว วันนี้แม่อ้อยจะนำมาใช้ประโยชน์ทางการเกษตร สารส้มเป็นสารโพแทสเซียมอะลัม ซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่ถูกกับศัตรูพืชทุกชนิด และยังมีฤทธิ์แรงในการกำจัดเชื้อรา นำมาใช้แล้ว รับรองได้ผลดีมากๆ เพียงแค่นำสารส้มไปบดหรือตำให้ละเอียด จนเป็นเศษเล็กๆแบบนี้ เติมน้ำใส่ภาชนะ คนละลายให้เข้ากัน ทิ้งไว้ประมาณ 10 นาที เพื่อให้สารส้มละลายจนหมด กรอกใส่ขวด สรุปคือ น้ำ 1.5 ลิตร ใช้สารส้ม 1 ช้อนโต๊ะ เขย่าเขย่า แล้วนำไปใช้ได้เลย อัตราส่วนในการใช้คือ ประมาณครึ่งแก้วต่อต้นไม้1ต้น หรือมากน้อยขึ้นอยู่กับขนาดของต้นไม้ ราดรดทุกๆ 3-5 วัน จะช่วยป้องกันกำจัดมดแมลงศัตรูพืช ที่สำคัญช่วยป้องกันกำจัดเชื้อราในดินได้อีกด้วย ใช้แล้วได้ผลดีมากๆ ลองทำดูนะคะ และพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ